จงเอกนะครับออฟไลน์ที่น่ารัก แล้วก็สวัสดีคุณแม่บาวิวสวัสดีคุณหมอเพชรและสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีพี่น้ำไอดอลของผม นะครับพี่สาที่ให้กำลังใจผมมาตลอด ผมเองครับ อภินันท์คูณคำครับหรือ16886นะครับเบาหวาน600พีชีพ หรือจะอะไรก็ตามที่ใครจะเรียก วันนี้ครับ ผมต้องขออภัยทุกท่านที่ ห่างหายห้องประชุม ห่างหายเพื่อนร่วมชั้นเรียน ไปนานหลายวันที่ไม่ได้เข้ามานะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือ ผมต้องไปสร้าง ทีมนะครับ ไปสร้างรายได้ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง นะครับหลังจากที่เราเข้ามา กับริชวันทุนายอย่างที่ทุกคนทราบดีคือเรื่องของปัญหาสุขภาพ นะครับเมื่อร่างกายเราถูกฟื้นฟูร่างกายเซลล์ต่างๆถูกซ่อมแซมให้ผมมีพละกำลังแล้วก็มีร่างกายกลับมาปกติเหมือนเดิม ตลอดจนถึงด้วย สถานะ ทางครอบครัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแย่แล้วนะครับ มองไม่เห็นอนาคต วันนี้ผมกลับมองเห็นอนาคตจากการใช้ผลิตภัณฑ์ และ การเริ่มต้นทำธุรกิจ ความใฝ่ฝัน ทุกคนครับหลายๆคนไม่ว่าใครก็ตาม ใครก็ฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอยากมีธุรกิจของตัวเองทั้งนั้นนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความฝันแบบนั้น แล้ววันนี้ครับมันเป็นโอกาสและเป็นช่องทางที่ให้เรา ทำธุรกิจได้ด้วยการเริ่มต้นเพียงแค่375 บาท นะครับเพราะว่า375 บาทเนี่ยถามว่าจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะไม่ว่าใครอ่ะ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะ แต่ว่ามีเงินแค่375 บาทน่ะ คุณทำอะไรก็ทำไม่ได้ถ้าคุณฝันใหญ่ นะครับ คุณจะต้องหาเงินเป็นร้อยล้านนะครับเป็นพันล้านในการที่จะมาทำธุรกิจใหญ่ๆอย่างที่คุณฝัน แต่วันนี้ครับที่วันทุนายให้คุณเริ่มต้นกับธุรกิจของคุณเองเพียงแค่375 บาทผมก็ นะครับได้มีโอกาสฟังผู้นำหลายๆท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นพี่ดาด้าพี่น้ำนะครับคุณสาคุณทองเอก ตลอดจนถึงผู้นำอีกหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จ ผมเคยคิด นะครับ ลบมาตลอด หลังจากที่ทำการปิดกั้นตัวเอง แล้วก็อะไรก็ตามทุกอย่างจะคิดเป็นลบมาตลอด จนวันหนึ่ง พี่ชวนตุนายครับมาเปลี่ยนความคิดผมให้ผมคิดบวก และ เริ่มต้นการทำธุรกิจ เพื่อยกระดับ นะครับยกระดับฐานะความมั่นคงของครอบครัวจากศูนย์ ให้ไต่ระดับขึ้นมา จนถึงวันนี้ นะครับระยะเวลา2 เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับมันก็ทำให้ผมได้มองเห็น ว่า ผมก็สามารถเป็นนักธุรกิจและผมก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับทุกๆคน ทุกๆท่าน นะครับ ผู้นำทุกๆท่านเป็น ไอดอลเป็นตัวอย่าง ทุกท่านทราบไหมครับว่าการที่คนเราเนี่ย นะครับจะประสบความสำเร็จได้หนึ่งก็คือต้องเรียนรู้ เรียนรู้จากใครครับ จากผู้นำหลายท่านวันนี้ผมประทับใจพี่ดาด้ามาก นะครับ ประทับใจมากคือเอาความจริงมาคุยกัน
จะลงแล้ว
เอาความจริงมาคุยกันเลยครับ นะครับ
นี่ไงจะเสร็จแล้ว
การกินดี นะครับบอกต่อแบ่งปัน นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ สั้นง่ายสบายรวย นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้จริงๆโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไขให้กับตัวเองเยอะแยะมากมาย ว่าทำแล้วจะได้เหรอจะได้ยังไง มันจะรวยได้เหรอ นะครับ นั่นมันหมายถึงว่าสภาพจิตใจคุณนะเป็นลบละ แต่ถ้าคุณคิดบวกล่ะครับในมุมมองที่กลับกัน เขาทำยังไงคุณทำอย่างนั้นเขาทำยังไงคุณทำอย่างนั้น ข้อมูลทุกอย่างมันถูกเปิดเผยหมดครับไม่มีผู้นำท่านไหนเลยครับที่เขา จะ
ไม่รอ
อมภูมิ
ไก่ทอด
หรือเก็บเคล็ดลับอะไรต่างๆเอาไว้เพียงแค่คนเดียว ทุกคนเปิดเผยหมด คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราได้ฟังเนี่ย จากเรื่องราวการดำเนินธุรกิจ ของผู้นำหลายๆท่านเนี่ยมันสามารถเก็บกำเอามาใช้ได้ นะครับ เรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์เราพูดกับเขายังไงทำให้เกิดความเชื่อมั่นทำยังไงให้เขาเกิดความศรัทธา ที่จะลองกินลองใช้ ทำยังไง ที่จะให้เขามาสมัครเป็นสมาชิก พูดยังไง สร้างรายได้ให้เขาเห็นยังไง ทำให้เขามีรายได้ และจนต้องร้องคำว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ นะครับ
จง
รายได้อะ เพียงแค่คนเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เลยนะผมพูดเลยว่า
จง
อยู่ๆแล้วเนี่ย มีเงินเพิ่มขึ้นในบัญชี
จง
โดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่รู้มาจากไหน เพราะทีมงานที่อยู่ข้างล่างเราทุกคนนะครับเขาทำงาน เราในฐานะที่เป็น ผู้นำท่านหนึ่งเป็น upline เขาเนี่ยเราก็ต้อง สร้างข้อมูล นะครับหาข้อมูลต่างๆเพื่อป้อนให้กับลูกทีม ให้เขารู้ให้เข้าใจให้เขามีเคล็ดลับนะครับ ในการที่นำไปใช้ผมเชื่อว่าทุกคนเก่ง มีความสามารถทุกคนครับแต่เพียงแค่ค้นพบตัวเองให้เจอ นะครับประเด็นหลักๆคือการค้นพบตัวเองให้เจอ ทุกท่านฟังพี่ด้า ทุกคนคิดตามไหมครับ พี่ด้า เป็นตัวอย่างหนึ่ง นะที่เริ่มต้นจากการที่บ้านก็ไม่มีอยู่ รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆก็ถูกยึดไป แต่ท่านหันไปหากำลังใจคือลูกของท่าน ว่าทำยังไงลูกจะได้เรียนหนังสือนั่นคือความหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ทำยังไงลูกจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม หลังจากนั้นเมื่อท่านจับจุดได้ท่านรู้ท่านเห็นช่องทางท่านเดินหน้าเต็มกำลัง นะครับท่านเดินหน้าเต็มกำลังโดยไม่สนใจแผน แต่ฉันไปละ วันหนึ่งเนี่ยพี่ด้าบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยนะฮะท่านบอกว่าวันหนึ่งขอให้พูดได้5 คน หามาให้ได้5 คน 3 5 15 เดือนหนึ่ง150 คน150 คนทำเหมือนที่ท่านทำไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆ
อยู่แล้วเนี่ย
ท่านลองนึกสภาพสิครับ 2 ถึง 3 เดือนน่ะ จะไม่ได้นะครับหลักแสน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันต้องได้ครับเพราะอะไร นะครับเพราะว่า ความตั้งใจความมุ่งมั่น นะครับ เจตนารมณ์ที่ดีที่มีต่อมวลมนุษยชาติหรือเพื่อนร่วมโลกของเรา มันเลยเดินทางต่อได้